วันนี้เป็นวันที่ท่านฉลองครบรอบ 40 ปี พระเจ้าทรงโปรดนำและอวยพรคริสตจักรเหนือเกล้ามาตลอด และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำและทรงอวยพรคริสตจักรของท่าน และเรารู้ว่าพระเจ้าทรงให้คริสตจักรเป็นประตูแห่งความรอด เพื่อจะนำความรอดไปสู่หลายๆคน ที่อยากรู้จักพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร เนื่องในฉลองครบรอบ 40 ปี ขอพระเจ้าทรงโปรดนำ ให้คริสตจักรของท่าน จำเริญขึ้นสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์ ขอพระคุณความรักสันติสุขของพระเจ้าทรงโปรดอวยพร แก่ศิษยาภิบาลสมาชิกแกนนำคริสตจักรของท่าน ให้รับการอวยพรจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในนามเยซูคริสต์อาเมน